Sorry ass D J.
อันต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ มาครับ มาทำกับข้าวกันครับ ครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำ แฮมเบอร์กหมูนะครับ หนึ่งเมนูในร้านครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ วันนี้เราใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง หมูบดนะครับหมูบด A นะครับใช้หมูบด A อ่าครึ่งกิโล หอมใหญ่ ย่นเวลาในการทำคลิปนะครับผมไปผัดไว้ก่อนหอมใหญ่ใช้สองหัวนะครับ เอาไปผัดไว้ก่อน หอมใหญ่ผัดนะครับ สองหัว แล้วก็เครื่องปรุงที่เราจะใช้นะครับวันนี้เราจะปรุงรสด้วย เกลือ เกลือเกลือเกลือ พริกไทย น้ำมันหอย แล้วก็ เกล็ดขนมปังครับ นี่มาทำกันเลยนะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ไข่ไก่มันช่วยทำให้ ส่วนผสมพวกนี้มันประสานเข้าด้วยกันนะครับ เอาปรุงรสด้วย เกลือ พริกไทยครับ น้ำมันหอย น้ำมันหอยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ เพิ่มกลิ่นความหอมเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราจะนวดส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เกล็ดขนมปังนะครับ เราจะนวดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เอานวดส่วนผสมเราทุกอย่าง เข้ากันดีเรียบร้อยเราพักไว้นะครับ พักไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้านาที ตั้งกระทะ ขึ้นร้อนนะครับใส่เนยเข้าไป แฮมเบอร์ครับ เนื้อแฮมเบอร์ที่เราหมักไว้นะครับ ลงไปทอดครับ ทอดหรือ เรียกว่าย่าง ใช้ไฟประมาณไฟกลางนะครับ เราก็จะ ย่างทีละข้างให้มัน หอม เอาย่างแฮมเบอร์กไว้นะครับ แฮมเบอร์กวันนี้ทำแฮมเบอร์กหมูนะครับ รออีกด้านหนึ่งมัน สุกดีนะครับ ย่างเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ไว้นะครับให้หอม เนื้อย่างประมาณนี้นะครับ แต่ข้างในจะชุ่มฉ่ำอยู่ เนื้อแฮมเบอร์กครับ วันนี้ทำแฮมเบอร์กหมูนะครับ เนื้อแฮมเบอร์ก ย่าง ข้างนอก เกรียมนิดนึงนะครับ แต่ข้างในจะชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวเอามาทำซอสนะ ทำซอสราด หอมใหญ่นะหอมใหญ่ผัด ทำซอสง่ายๆ ผัดหอมใหญ่ เกลือนิดหน่อย ผัดพอหอมนะครับ เสร็จแล้วก็ ซอส สุโคว่าแนวๆครับ ใส่น้ำไปนิดหน่อย เคี่ยวซอสคือเดือดครับ ซอสเดือดแล้วก็ปิดไฟเลยครับ เสิร์ฟได้เลย จริงๆต้องมีผักมีเครื่องเคียงนะครับ แต่ว่า วันนี้มัน มันบะตันเตื้อ วันนี้เราทำกินนะครับ นี่คือเมนูที่อยากนำเสนอมากนะครับ เป็นหนึ่งในเมนูของร้านครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ แฮมเบอร์กหมู ราดซอสครับ แฮมเบอร์กหมูครับ กินข้าวๆนะครับ เมนูนี้กินข้าวๆจะลำ แล้วเดี๋ยวเราต้องทำผัก เครื่องเคียงหน่อย เป็นกะหล่ำ กะหล่ำปีหั่น เดี๋ยวทำมาดูเนาะ วันนี้ขอทำแค่นี้ก่อน ไปเจอกันนะครับ เมนู ของร้านครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ สามสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง มาชิมกันได้นะครับ อันนี้เพิ่มชีสนะครับ เราจะย่างชีสเพิ่มหอมนะครับ
Sorry ass D J.